Mercedes-Benz GLE สามห้าศูนย์ ดี อี สวัสดีค่ะ มาพบกับทัศน์คอนถมศูนย์ Full Protection Center กันอีกแล้วค่ะ วันนี้พามาส่งงานกับพี่ใหญ่คันข้างหลังนี้เลยค่ะ Mercedes-Benz GLE สามห้าศูนย์ ดี อี คันนี้นะคะ เลือกเข้ารับบริการเคลือบซูเปอร์เรซินพร้อมติดฟิล์มแนวปะทะภายนอกนะคะ ตัวนี้โปรแกรมนี้พูดกันบ่อยๆ หน้าเพจมีแต่โปรแกรมนี้ทั้งนั้นเลยเพราะอะไร ปีนี้ราคาดีมากๆเลย ถ้าสำหรับลูกค้าเก่านะคะ ยังไงก็ต้องเข้ารับบริการโปรแกรมนี้เลยนะคะ เพราะว่าราคาในส่วนลดของปีนี้จุใจแน่นอน อยากรู้ว่าแต่ละรุ่นราคาเท่าไหร่ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะ โดยโปรแกรมนี้เทคนิคการขัดปรับผิวจะเป็นเทคนิคการขัดปรับผิวส้ม ซึ่งจะทำให้เงาโดดเด่นกว่าโปรแกรมอื่นเลย พูดกันติดปากนำเสนอกันจนชินเลยค่ะ กับโปรแกรมนี้แล้วก็ติดฟิล์มใสกันรอยเบ้ามือจับและฝาถังน้ำมันนะคะ น้ำยามีความแข็ง สิบ เอช ค่ะ สามารถฟื้นฟูริ้วรอยตัวเองได้เมื่อเจอความร้อนจากแสงแดดอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าสมมุติมีฝุ่นเกาะปุ๊บ เราเช็ดถูได้เลย เช็ดได้เลยเนี่ยลูบได้เลยใช่ไหมคะ ถ้ามันมีมลภาวะหรือเศษฝุ่นเล็กๆที่ทำให้เกิดรอย เดี๋ยวมันจะค่อยซ่อมตัวเองและฟื้นฟูตัวเองได้ เป็นนวัตกรรมสำหรับ Armor Diamond เลยค่ะ นวัตกรรมพิเศษแบบนี้มีที่ร้านเราที่เดียวในนครปฐมนะคะ ยังไงเพื่อนๆสนใจเข้ารับบริการเป็นโปรแกรมไหนสามารถทักสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้ามาดูงานที่ร้านก็จะมีงานรถลูกค้าที่เราให้รับบริการอยู่ทุกวันนะคะ เป็นตัวอย่างงานเลยว่าได้งานแบบนี้ลูกค้าพอจะถูกใจไหม อยากได้งานแบบไหน อยากได้มีงบประมาณเท่าไหร่ทักสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ยินดีให้คำแนะนำก่อนเข้ารับบริการค่ะ ยังไงฝากติดตามผลงานของพี่ใหญ่คันนี้ด้วยนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยจ้า